ก็ไม่ให้อยู่แล้ว ครับผม สวัสดีครับ ผมพบกับช่อง CHAIYA Channel นะครับผมช่วงบรรยากาศยามสายๆของวันนี้นะฮะ มาดู ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดของพี่เพชรแล้วพี่นัทเขานะครับผมวันนี้ วันนี้ไม่มีเป็ดครับผมมีแต่ไก่
มีแต่ไก่จ้า
อ่ามีแต่ไก่มีแต่ไก่
แต่ตอนนี้ทำกับข้าวอยู่จ้า
อ่าตอนนี้พี่นัททำกับข้าวอยู่เป็นอาหารเช้า
ทำไมพี่ชายาทำไมพี่ชายาถึงกลับ
มันยอด sub ยอดไลค์มันไม่ขึ้นก็เลยแบบ <laughs>
ไปหาแดกเตอร์ไหมพาไปหาแดกเตอร์
ไม่รู้เรา ไม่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 เอาไม่เอาไปหาเขามาเรียบร้อยแล้ว อ่าไปหาเขามาเรียบร้อยแล้ว อ่าพี่เพชรก็จัดร้านแต่เช้า จัดร้านแต่เช้าเตรียมของมา มาไว้ขายตอนเช้าครับ ช่วงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะผมเป็ดขาดตลาดนะครับเป็ดขาดตลาด โอ่งนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำงานเลยโอ่งใบเนี้ย
ไม่ได้ทำงานเลย
ไม่ได้ทำงานเลย
พักราชการ
พักราชการแล้วโอ่งใบเนี้ยพักราชการ คงต้องรอพี่โควิดเขาไอ้เขาเบื่อเมืองไทยก่อน
เออให้เขาไปก่อน
อ่าให้เขาไปก่อนตอนนี้พี่โควิดเขายังไม่เบื่อเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยมันกำลังหนาว
ใช่ ใช่
<laughs>
ถ้าเขาเบื่อเมืองไทยเมื่อไหร่เราก็
อ่าถ้าเขาเบื่อเมืองไทยเมื่อไหร่นั่นแหละ อ่าโอ่งใบนี้ต้องทำงานเหมือนเดิม
ทำงานทำหน้าที่เหมือนเดิม
ทำหน้าที่เหมือนเดิม เมื่อเช้านี้เห็นอ่า พี่นัทบอกว่ามี เอฟ ซี ส่งอ่า อาหาร อาหารนิกกี้มาให้นิกกี้นะครับผม ส่งอาหารมาให้เจ้าถิ่น นี่อาหารหมานิกของเอนิกกี้นะครับผมของนิกกี้ ของนิกกี้ ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปเนาะพี่นัทเนาะ
ใช่ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไป
เอ อชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป
ได้มากได้น้อยก็ต้องเอา
อ่าใช่ได้มากได้น้อยก็ต้องเอา
ใช่
ดีกว่าไม่ได้เลยใช่ไหมเนาะ
ใช่
อืม
ไม่งั้นเราจะเสียชีวิต
ใช่ แต่
เพราะค่าค่ายาหนูเดือนหนึ่งประมาณห้าพันได้
โอ้โหไม่ใช่น้อยๆเนาะห้าพันค่ายาเบาเบาหวานเนาะ
อ่ะ
ค่ายาเบาหวานของพี่นัทเขาก็ต้องสู้ชีวิตเขาเนาะเพราะว่าค่ายาก็เดือนหนึ่งไม่ใช่น้อยๆตั้งห้าพันนะครับ
เราต้องสู้กันไป
เราต้องสู้กันไป
เดี๋ยว
ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมบอกต่อๆกันนะผมออเดอร์ทางอ่าทางออนไลน์ก็ได้ครับผมฝากบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับผม
รับออนไลน์
ออเดอร์ออนไลน์เนาะ มีออเดอร์มาพี่นัทแกก็ได้ขาย อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ของพี่ก๊อกก๊อกนิวแหละ <laughs> ที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้ กด sub ให้ก็ก็ เป็น เอฟ ซี ของพี่ก๊อกนิว ทั้งนั้นเลยขอบคุณมากนะครับผมที่มาช่วยกด sub กดติดตามให้
จ้า ตามที่พยายามต่อไป
ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอให้ เอฟ ซี หรือ ร่ำร่ำรวยๆปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อะไรครับ?